สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาระดีกีฬาดัง ช่องของคนรักวอลเลย์บอล ที่เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกประเด็นร้อนของวงการลูกยางค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปส่องลึกสถิติของนักตบสาวไทยแบบจัดเต็ม เจาะกันครบทุกคนเลยค่ะ จากผลงานในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า หรือ VNL สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งปิดฉากไปหมาดๆ สดๆ ร้อนๆ เลยค่ะ คลิปนี้ทีมงานของเราจะพาทุกท่านไปดูว่า ใครคือนักตบสาวไทยที่ยังยืนหยัดทำผลงานโดดเด่นในเวทีระดับโลก และใครคือตัวจริงเสียงจริงที่แม้ทีมจะพ่ายแพ้หลายแมตช์แต่เธอกลับชนะใจแฟนวอลเลย์ทั่วทั้งโลก อย่ากดข้ามนะคะ เพราะเราจะวิเคราะห์ให้เห็นกันชัดๆว่า ใครเป็นเซตเตอร์ระดับโลก ใครเป็นมือทำแต้มที่สู้ไม่ถอย และใครคือขุมพลังใหม่ของวอลเลย์บอลหญิงไทย บอกเลยค่ะว่า ถึงแม้เราจะอยู่ท้ายตาราง แต่ก็ยังมีแสงสว่างที่พุ่งขึ้นมาอย่างงดงาม และอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของทีมชาติไทยในปีหน้า พร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ เรามาเริ่มต้นจากตำแหน่ง Best Scorers หรือผู้ทำคะแนนรวมสูงสุดกันก่อนนะคะ และแน่นอนว่า คนไทยหนึ่งเดียวที่ติดท็อป สิบ ของโลกในรายการนี้ก็คือ แต่แลแลแต่ ขอเสียงปรบมือให้กับ บีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์ หัวเสาเบอร์หนึ่งของไทย ที่สามารถไต่ขึ้นมาติดท็อป สิบ Best Scorers ของ VNL สองพันยี่สิบห้า ได้สำเร็จ เธอทำไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คะแนนรวม โดยแบ่งเป็นแต้มจากการรุก หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แต้ม แต้มจากการบล็อก แปด แต้ม แต้มจากการเสิร์ฟ สาม แต้ม แม้ทีมไทยจะเก็บชัยชนะได้เพียงนัดเดียวในรายการนี้ แต่บีมยังคงรักษาระดับของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมในเวทีโลก ตอนนี้เราได้สถิติแบบเจาะลึกของบีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์กันแล้วนะคะ หนึ่งในผู้เล่นที่แบกเกมรุกของทีมไทยทั้งรายการ VNL สองพันยี่สิบห้า แบบไม่มีกั๊กเลยค่ะ สถิติเฉลี่ยต่อแมตช์ของบีมมีดังนี้ค่ะ แต้มรวมต่อแมตช์ average by match สิบสี่จุดแปดสาม แต้ม ประสิทธิภาพการโจมตี Efficiency สี่สิบจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์แต้มโจมตีเฉลี่ย average attack points สิบสามจุดเก้าสอง แต้ม เปอร์เซ็นต์บล็อกสำเร็จ block success สิบเอ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์แต้มบล็อกเฉลี่ย average block points ศูนย์จุดหกเจ็ด แต้ม เปอร์เซ็นต์เสิร์ฟสำเร็จ serve success ส องจุดสามหกเปอร์เซ็นต์แต้มเสิร์ฟเฉลี่ย Average Serve Points ศูนย์จุดสองห้า แต้ม ว้าวว้าวว้าว เธอมีค่าเฉลี่ยแต้มรวมสูงเกือบ สิบห้า แต้มต่อแมตช์ และแต้มโจมตีเฉลี่ยสูงถึง สิบสามจุดเก้าสอง แต้มต่อแมตช์ เรียกได้ว่าถ้าไม่มีเธอก็แทบไม่มีแต้มจริง ๆ ค่ะ นี่แหละค่ะ คือเหตุผลว่าทำไมพิมพิชยาถึงติด Top แปด Best Scorers ของโลกใน VNL สองพันยี่สิบห้า และยังคงเป็นดาวเด่นของทีมไทยที่ทุกสายตาต่างจับจ้องอยู่ค่ะ คนต่อมาค่ะ ขอเชิญคุณผู้ชมพบกับอีกหนึ่งสาวแกร่งในแดนหน้า แนนทัดดาวนึกแจ้ง ตัวบล็อกตัวหลักของทีมชาติไทย แม้ใน VNL สองพันยี่สิบห้า ครั้งนี้ เธอจะอยู่ในอันดับที่ สามสิบสี่ ของตารางผู้ทำคะแนนรวม แต่บอกเลยค่ะว่าคะแนนของเธอไม่ธรรมดา ทัดดาวทำไปทั้งหมด ร้อยสิบ คะแนน โดยแบ่งเป็นแต้มจากการรุก แปดสิบแปด แต้ม แต้มจากการบล็อก ยี่สิบ แต้ม แต้มจากการเสิร์ฟ สอง แต้ม ในฐานะบอลเร็ว เธอทำหน้าที่ทั้งรุกและรับอย่างเหนียวแน่น โดยเฉพาะการบล็อกที่ยังเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญ ในการหยุดยั้งเกมบุกของคู่แข่ง และที่น่าชื่นชมก็คือ แม้ทีมจะเปลี่ยนมือเซตหลายช่วง แต่ทัดดาวยังประคองฟอร์มได้ดี ไม่ถอย และยังเป็นกำลังสำคัญในหลายแมตช์ตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ คุณผู้ชมคะ นอกจากคะแนนรวมที่เรานำเสนอไปเมื่อครู่ เรามีสถิติเฉลี่ยต่อแมตช์ของแนนทัดดาวนึกแจ้ง มาให้ดูกันแบบเจาะลึกเลยค่ะ ใน VNL สองพันยี่สิบห้า ทัดดาวมีค่าเฉลี่ยสถิติต่อแมตช์ดังนี้ เฉลี่ยแต้มรวมต่อแมตช์ average by match เก้าจุดหนึ่งเจ็ด แต้ม ประสิทธิภาพในการโจมตี Efficiency สี่สิบสี่จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์เฉลี่ยแต้มจากการโจมตี average attack points เจ็ดจุดสามสาม แต้ม เปอร์เซ็นต์สำเร็จจากการบล็อก block success สิบสี่จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์แต้มจากการบล็อกเฉลี่ย average block points หนึ่งจุดหกเจ็ด แต้ม เปอร์เซ็นต์เสิร์ฟสำเร็จ Serve Success หนึ่งจุดหกสองเปอร์เซ็นต์แต้มเสิร์ฟเฉลี่ยต่อแมตช์ Average Serve Points ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด แต้ม
คุณผู้ชมคะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับอันดับ สี่สิบสอง ของโลก น้องเล็กของทีมไทยคนหนึ่ง ที่น่ารักไม่แพ้ฝีมือตบเลยนะคะทำคะแนนเป็นอันดับ สาม ของไทย เธอคือ น้องเฟิร์น วริศรา สีทาเลิศค่ะ สาวน้อยวัยแค่ สิบเก้า ปี แต่ตบได้แซ่บเกินเบอร์มากๆ และนี่คือการลงแข่ง VNL ครั้งแรกในชีวิตของเธอ แต่ผลงานคือ ว้าวมาก น้องเฟิร์นทำไปทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด คะแนนนะคะ แบ่งเป็น ตบใส่ไม่ยั้งเลยค่ะ แปดสิบเก้า แต้ม บล็อกไปอีก สอง แต้ม เสิร์ฟเข้าเป้าอีก หก แต้มค่ะ ส่วนค่าเฉลี่ยต่อแมตช์ก็คือ แต้มรวมเฉลี่ย แปดจุดศูนย์แปด แต้มต่อแมตช์ แต้มโจมตีเฉลี่ย เจ็ดจุดสี่สอง แต้ม ความแม่นในการรุก สามสิบเอ็ดจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะคะ บล็อกสำเร็จ ห้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์เฉลี่ย ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด แต้มค่ะ เสิร์ฟแม่น สี่จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์เฉลี่ย ศูนย์จุดหกศูนย์ แต้มค่ะ น่ารักไหมคะ ทั้งหน้าทั้งใจ ทั้งสถิติเลยนะ แม้จะเป็นน้องใหม่ในทีม แต่พี่ๆในทีมยังเอ็นดู เพราะน้องเฟิร์นสู้เต็มที่ทุกแมตช์เลยค่ะ คุณผู้ชมคิดยังไงบ้างคะว่าในอนาคตน้องเฟิร์นจะขึ้นมาเป็นตัวหลักได้ไหมนะ คุณผู้ชมค่ะ ตามมาติดๆกับอีกหนึ่งสาวคนเก่งของไทย ที่มีทั้งพลัง ทั้งความมั่นใจ และที่สำคัญ ตบทีคือเสียงดังปังถึงหัวใจเลยค่ะ เธอคือ โมเม ธนัชชา สุขสด สาวเก่งเบอร์ ยี่สิบเอ็ด ของทีมไทย ที่ขึ้นมาทำผลงานได้อย่างมั่นคงในปีนี้ แม้อันดับจะอยู่ที่ที่ ห้าสิบแปด ของโลกในหมวด Best Scorers แต่ถ้าพูดถึงพลังสวิงแขน plus ความดุดันในสนาม ต้องยกให้เธอคนนี้เลยค่ะ โมเมทำแต้มรวมไปทั้งหมด เจ็ดสิบสาม แต้ม โดยแบ่งเป็น ตบใส่เต็มแรง หกสิบสี่ แต้ม บล็อกแน่น ๆ ไปอีก ห้า แต้ม เสิร์ฟก็ดีไม่แพ้ใคร สี่ แต้มค่ะ ส่วนสถิติเฉลี่ยต่อแมตช์ก็คือ แต้มรวมเฉลี่ย หกจุดศูนย์แปด แต้มต่อแมตช์ แต้มโจมตีเฉลี่ย ห้าจุดสามสาม แต้ม ประสิทธิภาพการโจมตี สามสิบแปดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์บล็อกสำเร็จ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์เฉลี่ย ศูนย์จุดสี่สอง แต้ม แต้มโจมตีแม่นยำ หกจุดหนึ่งห้า เฉลี่ย ศูนย์จุดสามสาม แต้มค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ว่าแม้จะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของทีม แต่โมเมก็ยังคงสู้สุดใจและทำแต้มช่วยทีมได้เสมอ ไม่ว่าแมตช์ไหน และที่หลายคนไม่รู้ก็คือ โมเมเป็นคนที่เติมพลังให้ทีมได้ดีมากๆ ทั้งเรื่องพลังใจ เสียงเชียร์ และรอยยิ้มระหว่างเกมเลยค่ะ คุณผู้ชมคิดยังไงกับฟอร์มของโมเมปีนี้บ้างคะ ถ้าชอบโมเม กดหัวใจให้เธอหนึ่งดวง แล้วอย่าลืมเม้นเชียร์กันใต้คลิปด้วยนะคะ
มาค่ะ ถึงคิวของกัปตันเพียวของพวกเรากันแล้วค่ะ เธอคือพี่เพียว อัชราพรคงยศ หมายเลข สิบแปด ที่เป็นทั้งตัวทำแต้มและตัวใจของทีมเลยนะคะ แม้ว่าผลงานโดยรวมของทีมไทยจะไม่ได้สวยหรูนัก แต่กัปตันเพียวของเราก็ยังคงทำหน้าที่ได้ดีสุดๆ ตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ VNL สองพันยี่สิบห้า เลยค่ะ นัดสุดท้าย เธอระเบิดฟอร์มออกมา จนสโมสรในญี่ปุ่น คิดไม่ผิดที่เลือกเธอมาเสริมทัพ คนที่เคยว่าให้กัปตันเพียวถึงกับนอนไม่ได้ตาไม่หลับกันเลยทีเดียว กัปตันเพียวติดลำดับ หกสิบ ของโลกคะ เพียวทำคะแนนรวมไปทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด แต้ม โดยแบ่งเป็น ตบใส่แบบเนียนๆ หกสิบห้า แต้ม บล็อกอีกเบาๆ สาม แต้ม เสิร์ฟเข้าเป้าเป๊ะอีก สาม แต้มค่ะ และนี่คือสถิติเฉลี่ยต่อแมตช์ของพี่เพียวค่ะ แต้มรวมเฉลี่ยต่อแมตช์ ห้าจุดเก้าสอง แต้ม แต้มโจมตีเฉลี่ย ห้าจุดสี่สอง แต้ม ประสิทธิภาพการรุก สามสิบสี่จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ บล็อกสำเร็จ แปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ย ศูนย์จุดสองหก แต้ม เสิร์ฟแม่น สี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ย ศูนย์จุดสองห้า แต้มค่ะ คุณผู้ชมขาถึงแม้ว่าเพียวจะไม่ได้ระเบิดฟอร์มแบบรัวๆ เหมือนหลายปีที่ผ่านมา แต่เธอก็ยังเป็นเสาหลักที่พึ่งพาได้ และเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆในทีมทุกคนเลยนะคะ และอย่าลืมว่าเพียวเป็นคนที่มีพลังบวกเยอะมาก เวลาอยู่ในสนามเสียงเชียร์ของเพียวนี่แหละค่ะ ที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมใจสู้ไม่ถอย คุณผู้ชมล่ะคะ ยังรักพี่เพียวเหมือนเดิมไหมคะ คอมเมนต์ส่งกำลังใจให้เธอกันหน่อยเร็วค่ะ ตามมาติดๆกับน้องไก่ของพวกเรานะคะ เธอคือ วิมลรัตน์ธนพันธ์ หมายเลข ยี่สิบเก้า นักตบสาวบอลเร็วคนใหม่ที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ แม้จะเป็นปีแรกที่ลงเล่น VNL แบบเต็มๆ แต่น้องไก่ก็สร้างผลงานจนแฟนๆ ต้องกดหัวใจรัวๆค่ะ และตอนนี้เธอขึ้นมาติดอันดับที่ เจ็ดสิบ ของโลกในหมวดผู้ทำคะแนนรวมแล้วนะคะ สถิติของน้องไก่ในรายการ VNL สองพันยี่สิบห้า มีดังนี้ค่ะ แต้มรวมทั้งหมด ห้าสิบแปด แต้ม เท่ากับตบทำแต้ม สี่สิบสอง แต้ม บล็อกแน่นๆ สิบสาม แต้ม เสิร์ฟแม่นๆ สาม แต้ม ค่าเฉลี่ยต่อแมตช์ก็น่ารักไม่แพ้คนเลยค่ะ แต้มรวมเฉลี่ย สี่จุดแปดสาม แต้ม แต้มโจมตีเฉลี่ย สามจุดหกศูนย์ แต้ม ความแม่นการรุก สี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ว้าว บล็อกสำเร็จ สิบหกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์เฉลี่ย หนึ่งจุดศูนย์แปด แต้ม โห บล็อกมาเต็มเลยนะคะ เสิร์ฟสำเร็จ สองจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์เฉลี่ย ศูนย์จุดสองหก แต้ม ว้าว ต้องปรบมือให้เลยค่ะคุณผู้ชม นี่คือดาวรุ่งสายบล็อกที่กำลังจะกลายเป็นเสาหลักใหม่ของไทยในอนาคต น้องไก่ไม่เพียงแต่บล็อกดี แต่ยังรุกแม่น และเสิร์ฟก็พัฒนาไวมากเลยด้วยนะ หันแน่ มาถึงสาวไทยในอันดับที่ แปดสิบเอ็ด ของโลกแล้วนะคะ เธอคือคนที่มีความขยันเกิน ร้อย ความมุ่งมั่นเกินล้าน และชื่อของเธอก็คือ ยูฟ่า ดนพรสินโพ หมายเลข สี่ คนนี้เลยค่ะ แม้ว่าเธอจะไม่ได้เป็นตัวจริงทุกนัด แต่ทุกครั้งที่ได้ลงสนาม เต็มที่ทุกลูก เสิร์ฟใจเกินร้อย รุกบุกไม่ถอย และบล็อกก็คอยช่วยเพื่อนเสมอเลยค่ะ คุณผู้ชมขา จะเห็นได้เลยว่า น้องยูฟ่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เก็บแต้มได้เรื่อยๆ แม้จะไม่ใช่คนที่ยิงรัวๆ แบบตัวทำคะแนนหลัก แต่ก็เป็นตัวสนับสนุนที่น่ารัก น่าเชียร์ และช่วยให้ทีมมีทางเลือกหลากหลายขึ้นมากๆเลยค่ะ
มาถึงอีกหนึ่งสาวที่แฟนๆ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีเลยค่ะ เธอคือ ออมสิน สสิภาพรจันทวิสูตร หมายเลข สิบเอ็ด หัวเสาอีกหนึ่งคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ และใจสู้เกินร้อยเลยนะคะ แม้ปีนี้จะไม่ได้ลงสนามเต็มแมตช์ทุกนัด แต่ทุกครั้งที่ลงสนาม ออมสินก็จะใส่เต็ม ไม่มีแผ่ว และยังทำผลงานจนติดอันดับที่ แปดสิบสาม ของโลก ในกลุ่มผู้ทำแต้มได้สำเร็จเลยค่ะ สถิติของออมสินใน VNL สองพันยี่สิบห้า มีดังนี้นะคะ แต้มรวมทั้งหมด สี่สิบ แต้ม เท่ากับตบแรงแม่นยำ สามสิบแปด แต้ม บล็อกเนียนๆ สอง แต้ม เสิร์ฟยังไม่มีแต้มจากการเสิร์ฟในปีนี้นะคะ ค่าเฉลี่ยต่อแมตช์ก็คือ แต้มรวมเฉลี่ย สามจุดหกสี่ แต้มต่อแมตช์ แต้มโจมตีเฉลี่ย สามจุดสี่ห้า แต้ม ความแม่นการรุก สี่สิบสองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ว้าว แม่นมากเลยนะ บล็อกสำเร็จ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์เฉลี่ย ศูนย์จุดหนึ่งแปด แต้ม เสิร์ฟสำเร็จ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์คุณผู้ชมคะ ออมสินอาจไม่ได้อยู่ในช่วงพีคที่สุดของชีวิตนักกีฬานัก แต่สิ่งที่เธอมีคือความนิ่ง ความเข้าใจเกม และหัวใจนักสู้ ที่ช่วยทีมได้ตลอดทุกสถานการณ์ เวลาเกมสะดุดก็จะมีออมสินนี่แหละค่ะ ที่ลงมาช่วยกู้สถานการณ์ได้เสมอเลยค่ะ ปลีกาย ออมสินโดนถล่มเยอะเหมือนบอลจากกลุ่มเกลียนที่แฝงมาในนามแฟนวอลเลย์บอลไทย เข้าไปต่อว่าเธอในเพจส่วนตัว อันที่จริงก็ไม่สมควรค่ะ เพราะตรงนั้นก็คือพื้นที่เขา
คุณผู้ชมขามาถึงคนทำแต้มอันดับ เก้า ของไทย อันดับร้อยหนึ่งของโลก แชมพูวาลคิรี พรพันธ์เกิดปราด หมายเลข สาม แม่ทัพของทีมไทย ผู้ที่เซตแม่น เซตเร็ว เซตเก่ง จนทั่วโลกยอมรับ แม้ตำแหน่งของเธอจะไม่ได้เน้นทำแต้มโดยตรง แต่ใน VNL สองพันยี่สิบห้า แชมพูก็ยังทำแต้มไปทั้งหมด สิบเก้า คะแนนเลยนะคะ โดยแบ่งเป็นตบสวนกลับสวยๆ สิบเอ็ด แต้ม บล็อกเหนียวแน่น ห้า แต้ม เสิร์ฟเข้าเป้า สาม แต้ม และค่าเฉลี่ยต่อแมตช์ของกัปตันเราก็มีรายละเอียดแบบนี้เลยค่ะ แต้มรวมเฉลี่ย หนึ่งจุดหกแปด แต้มต่อแมตช์ แต้มโจมตีเฉลี่ย ศูนย์จุดเก้าสอง แต้ม ความแม่นยำในการรุก สี่สิบสองจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ บล็อกสำเร็จ เก้าจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ย ศูนย์จุดสี่สอง แต้ม เสิร์ฟสำเร็จ สองจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ย ศูนย์จุดสองห้า แต้ม แม้คะแนนรวมจะไม่สูงเหมือนตัวบุก แต่แชมพูคือหัวใจของทีมค่ะ เพราะเธอคือคนที่กำหนดจังหวะเกม คอยประสานตัวรุก คุมรูปเกม และส่งพลังใจให้เพื่อนทุกคนตลอดเวลา แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ ยังรักเซตเตอร์หมายเลขสามคนนี้เหมือนเดิมอยู่ไหมนะ
ลำดับต่อไป หัตถยาบำรุงสุข บอลเร็วสายเท่ที่แม้จะพูดน้อย แต่เวลาเล่นในสนามบอกเลยว่า ฟาดแรงไม่เบาเลยนะคะ ในปีนี้แม้พี่เตยทำแต้มไปได้ถึง สิบเจ็ด แต้ม และอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสาม ของโลกเลยนะคะ แต้มของเธอแบ่งเป็น ตบแม่นๆ สิบสี่ แต้ม บล็อกแน่นๆ สอง แต้ม เสิร์ฟเข้าเป้าสวยๆ หนึ่ง แต้ม เฉลี่ยต่อแมตช์ก็คือ แต้มรวมเฉลี่ย สองจุดแปดสาม แต้มต่อแมตช์ แต้มโจมตีเฉลี่ย สองจุดสามสาม แต้ม ประสิทธิภาพการรุกหรือ Efficiency สี่สิบหกจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ สูงเลยนะ บล็อกสำเร็จ เจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสาม แต้ม เสิร์ฟสำเร็จ สองจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด แต้ม
ลำดับต่อมา สาวกระโปรงเหี่ยน ชัชจุออนโมกศรีหมายเลข สิบเก้า ที่แฟนๆ รักสุดใจเลยค่ะ แม้ปีนี้เธอจะไม่ได้ลงสนามเต็มทุกแมตช์เพราะอาการบาดเจ็บ แต่ก็ยังมีช็อตสวยๆ ให้แฟนๆ ได้เฮกันหลายลูกเลยนะ และจากผลงานทั้งหมด เธออยู่อันดับ หนึ่งร้อยเจ็ด ของโลก ในหมวดผู้ทำแต้มรวมค่ะ โดยมีทำไปทั้งหมด สิบสาม แต้ม แบ่งเป็น แต้มโจมตี สิบ แต้ม บล็อก หนึ่ง แต้ม เสิร์ฟเข้าเป้า สอง แต้ม ส่วนค่าเฉลี่ยต่อแมตช์ของบุ๋มบิ๋มก็เป็นแบบนี้ค่ะ แต้มรวมเฉลี่ย หนึ่งจุดแปดหก แต้มต่อแมตช์ แต้มรุกเฉลี่ย หนึ่งจุดสี่สาม แต้ม ความแม่นยำการรุก ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ บล็อกสำเร็จ เจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เฉลี่ย ศูนย์จุดหนึ่งสี่ แต้ม เสิร์ฟสำเร็จ แปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ย ศูนย์จุดสองเก้า แต้ม ว้าว เสิร์ฟแม่นใช้ได้เลยนะ แม้จะไม่ได้ลงเป็นตัวหลักตลอดทั้งรายการ แต่บุ๋มบิ๋มก็ยังคงเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ทีมไว้ใจได้ และแฟนๆ ยังรักมากทุกครั้งที่เธอลงสนามค่ะ คนต่อมาก็คือ โบ กัลยารัตน์ขุนเมือง บอลเร็วหมายเลข ยี่สิบสี่ ของทีมชาติไทย ที่แอบแจ้งเกิดเบาๆ ด้วยประสิทธิภาพการตบสูงถึง เจ็ดสิบหกจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ แม้จะทำแต้มรวมไปเพียง สิบ แต้ม และอยู่ในอันดับ หนึ่งร้อยสิบ ของโลก แต่ทุกลูกที่ตบ คือเข้าเกือบหมด แม่นยิ่งกว่า จี พี เอส อีกนะคะ สถิติของน้องโบใน VNL สองพันยี่สิบห้า มีดังนี้ค่ะ แต้มรวมทั้งหมด สิบ แต้ม ทั้งหมดมาจากการรุก Attack Points เลยนะคะ ไม่มีแต้มจากบล็อกและเสิร์ฟ แต่ไม่เป็นไรเลย เพราะรุกแม่นเวอร์ ค่าเฉลี่ยต่อแมตช์ แต้มเฉลี่ย หนึ่งจุดหกเจ็ด แต้มต่อแมตช์ แต้มรุกเฉลี่ย หนึ่งจุดหกเจ็ด แต้ม Efficiency สูงถึง เจ็ดสิบหกจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ สาวไทยที่มีรายชื่อปรากฏในตาราง Best Scorers ของโลกค่ะ แม้คะแนนจะได้ไม่เยอะเหมือนคนอื่น แต่ถ้าพูดถึงความมุ่งมั่นและความน่ารักในสนาม บอกเลยว่าเต็มร้อย plus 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 เพราะคือ นุกนิก ณัฐนิชาใจแสน หมายเลข สิบห้า ตัวเซตมือรองที่ลงช่วยงานชมพู่เป็นระยะระยะ และจากการเล่นในปีนี้ นุกนิกเก็บแต้มไปได้ สอง คะแนน อยู่ในอันดับ หนึ่งร้อยสิบแปด ของโลกค่ะ สถิติก็มีแบบนี้เลยนะคะ แต้มรวม สอง แต้ม เท่ากับบล็อกได้ หนึ่ง แต้ม เท่ากับเสิร์ฟได้ หนึ่ง แต้ม ไม่มีแต้มจากการตบ เพราะตำแหน่งไม่เน้นทำแต้มค่ะ และตามมาด้วยกติกา เก้า พิน อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ทำได้ หนึ่ง แต้ม เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม เราได้เห็นกันแล้วว่า ถึงแม้ปีนี้ทีมชาติไทยจะเจอศึกหนัก แต่สาวๆของเราก็ยังสู้สุดใจ และทำผลงานส่วนตัวกันได้อย่างน่าประทับใจหลายคนเลยนะ แต่เรื่องยังไม่จบนะคะ เพราะยังมีอีกหลายหมวดที่สาวไทยติดอันดับโลกแบบสุดเซอร์ไพรส์เช่นกัน คลิปถัดไปเราจะพาไปดูว่า ใครคือเซตเตอร์ที่ดีที่สุดในโลกปีนี้ และสาวไทยติดลำดับเท่าใด ใครรับบอลได้แม่นสุด และใครคือเจ้าแม่ขุดบอลของทีมไทย Best Receivers ทั้งสรุปเปอร์เซ็นต์รับบอลและอันดับโลกของแต่ละคนแบบครบจบแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องสาระดี กีฬาดัง เปิดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสถิติเด็ดๆ คลิปหน้าแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันตอนต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ